สวัสดีครับ บอย Camera Cafe ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้อง slr ที่ขึ้นชื่ออีกตัวหนึ่งของ Olympus ครับ กับ Olympus om-10 เขาก็จะเป็นกล้องระบบ slr เป็น Mount โอ เอ็ม Lens นะครับ แบบเปลี่ยนเลนส์ได้ แต่กล้องตัวนี้เนี่ย อย่างแรกเลยนะ คือเขาเป็นกล้องที่ต้องใช้ไฟฟ้าในการทำงานนะครับ ถ้าไม่มีถ่านเขาจะทำงานไม่ได้ ถ้าทั่วไปผมก็แนะนำเป็นถ่านตัวนี้นะครับ Panasonic แอล อาร์ สี่สิบสี่ Alkaline นะครับ ตอนนี้เนี่ยเริ่มจะหาซื้อได้ในเซเว่นแล้วแผงหนึ่งประมาณ สี่สิบห้า บาทนะครับ ถ้าของ Energizer ผมดูใน บี ทู เอส เนี่ยมันประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทเลยแพงมันเกือบเท่าตัว หรือว่าถ้าใครลงทุนหน่อยก็จะไปหาเป็นถ่าน Silver Oxide เอส อาร์ สี่สิบสี่ ก็ได้นะครับ แต่ราคาจะสูงหน่อย เม็ดหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อย บาทได้ ฝาตัวนี้เราก็เอาเหรียญบาทไข หมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อเปิด หย่อนลงไปให้บวกหันหน้าหาเรา แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย หรือว่ากลับมาที่เช็คครับ เมื่อเราเปลี่ยนไปที่เช็คปุ๊บเนี่ย มันจะมีไฟ แอล อี ดี เม็ดนี้ติดขึ้นมาพร้อมกับเสียงปี๊ดนะฮะ บ่งบอกว่าตอนนี้พลังงานกล้องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ มีฐาน ลูกบิดตัวนี้จะมีการควบคุมก็คือ off ก็คือตัดการทำงานวัดแสงของกล้องนะครับ on ก็คือให้วัดแสงทำงาน เช็คไว้เช็คแบต ส่วนนี้สำหรับการถ่าย self timer กล้องจะหน่วงเวลาประมาณ สิบ วินาทีให้เรานะฮะ เลขสองหลักอย่างเงี้ยเขาจะเป็นเกรดกึ่งกึ่งมือสมัครเล่นนะฮะ เกรดโปรเนี่ยจะเป็นเลขรหัสเดียวอย่างเช่น om-1 ตัวนี้ก็จะมีสองสีนะครับ เป็นเป็นโครมดำอย่างนี้กับดำล้วน ส่วนปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ยเขาจะออกมาอีกตัวหนึ่งจะเป็นรุ่นเรียกว่า Quartz ซึ่งตัวกล้องจะเป็นสีดำล้วนเลย แต่ว่า om-10 ที่เป็นสีดำเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามฝาถ่านตรงนี้เขาจะเป็นสีเงินกันหมดเลย ไม่มีฝาถ่านสีดำออกมานะครับ สำหรับ om-1 เนี่ยเขาจะเป็นกล้องระบบกลไกล้วน om-10 เนี่ยบางส่วนเขาจะใช้เป็นพลาสติกเพื่อลดสเปค แล้วก็ลดน้ำหนักลงนะครับ ลดราคาลงมา แต่ว่าอุปกรณ์เสริมเนี่ยใช้กันได้ทุกอย่างเลย อย่างแรกเลยก็คือตัวเลนส์นะครับ เลนส์ก็เป็นเลนส์ระบบ Mount โอ เอ็ม System อย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ ให้เมาส์แดงเจอกัน แล้วก็บิดขึ้นด้านบน ปึ๊บ นะฮะ กล้องก็จะล็อกแล้ว การทำงานก็เหมือนกัน เทียบให้ดูเสียงชัตเตอร์นะ ของ om-1 om-10 ประมาณนี้ เลนส์ติดกล้องเสริมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด เป็นระยะ normal นะ ซึ่งใครชอบถ่ายวิวนะครับ อยากได้ภาพมุมกว้างหน่อยก็ขยับมาเป็นตัวนี้เนาะ โอ เอ็ม ยี่สิบแปด เอฟ สองจุดแปด หรือ สามจุดห้า ก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้าใครชอบ tele อ่อนๆนะครับ ก็มาเป็นตัวนี้ปึ๊บ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ฮะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า จะมี เอฟ สองจุดแปด กับ เอฟ สามจุดห้า นะครับ สองจุดแปด ก็จะตัวใหญ่หน่อยน้ำหนักเยอะ ใครชอบเบาๆพกพาสะดวกก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอฟ สามจุดห้า นะ ตัวเล็กเบาพกสบายมากเลย ซึ่งหน้าเลนส์ของ โอ เอ็ม เนี่ยเขาก็จะเป็นเกลียวฟิลเตอร์ขนาด สี่สิบเก้า มิลนะครับ เราก็หาพวกฟิลเตอร์แล้วก็พวก hood เนี่ยเอามาใส่กันได้ ฝาปิดก็เหมือนกันใช้ร่วมกันได้ทุกระยะเลยนะฮะ อุปกรณ์เสริมอื่นในระบบ โอ เอ็ม นะครับ ก็อย่างเช่น motor drive อย่างนี้นะ นี่ใส่เข้าไปมันก็จะเป็น grip เสริมพร้อมกับว่าเราจะใส่ถ่านข้างล่างนี้ กล้องเขาจะขึ้น film ให้อัตโนมัตินะฮะ รัวรัวภาพได้จึ้ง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 เลย แล้วก็ flash นะครับ flash ตรงรุ่นที่มันจะ sync กับ Contact แล้วก็ viewfinder ข้างในที่จะมีไฟบอกสถานะก็อย่างเช่น ไอ้ flash Olympus ที ยี่สิบ กับ ที สามสิบสอง ตัว Big Boom นี่นะฮะสำหรับการใช้งานควบคุมกล้องนะครับ ปกติเราก็บิดมาที่ on นะเพื่อให้วัดแสงเขาทำงาน แล้วเราก็ ตัวลูกบิดโหมดโหมดการถ่ายนะครับ มันจะมีเนี่ยมีคำว่า B Auto แล้วก็ Manual Adapter ซึ่งถ้ากล้องหน้าตาโล้นๆนี้ไม่มีอุปกรณ์เสริมตรงนี้นะ เรามาดูก่อนพื้นฐานของกล้องเนี่ยเขาจะเป็นกล้องระบบ Aperture Priority ทำงานด้วยไฟฟ้านะครับ หมาย Aperture Priority หมายความว่าตัวเราจะเป็นคนคุมค่ารูรับแสงที่ตัวเลนส์ด้วยตัวเราเองนะครับ บิด Aperture ตรงนี้ ปรับโฟกัสตรงนี้ ส่วนตัวกล้องเนี่ยเขาจะเลือก Shutter Speed ที่เหมาะสมให้จากการวัดแสงของตัวกล้องเขาเองนะครับ อัตโนมัติเลย ถ้าเราเนี่ยการเขี่ยปรับมันจะอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเขี่ยมาที่ B ปุ๊บ มันก็จะทำงานเป็น Shutter B นะครับ กล้องจะเปิดชัตเตอร์ค้างไว้ตราบเท่าที่เรายังกดปุ่มค้างไว้อยู่ ส่วนถ้าเราปรับมาที่คำว่า Manual Adapter โดยที่เราไม่มีอุปกรณ์เสริมตรงนี้นะ กล้องเขาจะทำงาน speed เดียวที่หนึ่งส่วนหกสิบ วินาทีนะครับ ค่าเดียวเลย ซึ่งมันเหมาะกับการใช้กับแฟลชนะครับ ปกติที่ off เนี่ยในช่องมองนะฮะ ในวิวมันก็จะมืดๆนะ มีแค่ ตัวเลข shutter speed แต่เมื่อเราบิดเป็น on ปุ๊บนะฮะ นี่มันจะมีเม็ดไฟ แอล อี ดี ติดขึ้นมา เพื่อบ่งบอกว่าตอนนี้วัดแสงของกล้องเขาดูแล้วเขาจะเลือก shutter speed เท่าไหร่ให้เรา ซึ่งมันจะทำงานสัมพันธ์ตามสภาพแสงนะครับ กับการปรับรูรับแสงด้วย อย่างเช่นว่า ตอนนี้ผมบิดวงแหวน F aperture เนี่ยแคบลงทีละ stop นะครับ นี่วัดแสงเขาจะทำงานทันทีเลยว่า เมื่อเราหรี่รูรับแสงลงกล้องเขาจะเลือก shutter speed ช้าลงนะครับ แต่เมื่อผมเปิดรูรับแสงกว้างขึ้นนะ นี่ shutter speed เขาจะไวขึ้นเพื่อชดเชย ให้มันทำงานตามสภาพแสงที่วัดได้ เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่กล้องได้รับแสงมากเกินไปนะ แล้วเราเปิด F สูงเกินไปเนี่ยนี่เม็ดไฟมันก็จะ ขึ้นมาจาก หนึ่งพัน ไปอยู่โซนแดง มันจะบอกว่าเราใช้ค่ากล้องที่ไม่เหมาะสมนะ แสงมันเยอะขนาดนี้speed หนึ่งพัน ก็เอาไม่อยู่ เราควรจะหรี่ F ลงมาหน่อยนะฮะ เพื่อไม่ให้ภาพนี้มัน over เกินไป ภายใน เก้าสิบ วินาทีเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรกับกล้องเนี่ย กล้องเขาจะนับถอยหลังแล้วก็ตัดการทำงานอัตโนมัติเลยทำให้กล้องเขาช่วยประหยัดแบตให้เรานะครับ เนี่ยสังเกตตอนนี้เราอยู่ที่ on นะ แต่ว่าในช่องมองเนี่ยไฟ แอล อี ดี มันดับไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่เมื่อเราแตะ activator switch ตัวนี้นะครับ แตะนิดนึงเนี่ย นี่เม็ดไฟ แอล อี ดี เขาจะกลับมานะครับ เออ ก็เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาบิด on off อะไรใหม่นะฮะ เราแตะปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำการนับถอยหลัง เก้าสิบ วินาทีใหม่ อย่างนี้เลยนะ เข้าท่าไหม ส่วนในเรื่องของการโฟกัสนะครับ ที่กลางจอเนี่ย สำหรับสกรีนตัวนี้นะครับ Focusing Screen ของ om ten เนี่ยเขาจะเป็นระบบ Split Image พร้อมกับ Microprism นะฮะ สังเกตว่าเนี่ยไอ้ขีดไอ้ขีดขีดกลางเลยเนี่ย เมื่อเราไปทาบกับวัตถุที่เราสนใจ ที่มันมีเส้นแนวตั้งให้เราเห็นชัดๆอย่างนี้นะ แล้วเราบิดวงแหวนโฟกัสเนี่ย ภาพแนวบนล่างเขาจะค่อยๆ ขยับเข้ามาสมานกันนะครับ เชื่อมกันสนิท มันจะเป็นการ confirm ว่าตรงนี้เป็นจุดที่เราโฟกัสเข้าแล้ว แต่ถ้าเราจะโฟกัสอะไรที่มันไม่มีเส้นแนวตั้งให้เราสังเกตเนี่ยนะฮะ วงแหวนรอบนอกเนี่ยมันจะมีจุดปริซึมตึ๊ดๆๆเนี่ยนะเขาจะเรียกว่าไมโครปริซึมนะฮะ วงแหวนรอบนอกเนี่ยเห็นไหมเราก็พยายามหมุนโฟกัสจนวงไมโครปริซึมเนี่ยมันเคลียร์ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มชัตเตอร์นะครับ จะมีเกลียวมาตรฐานสำหรับใส่สายลั่นชัตเตอร์ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นก้านขึ้นฟิล์มนะครับ โยกให้สุดนะ แล้วก็ลั่นชัตเตอร์ นี่ที่ F กว้างก็จะเป็น speed สูงเนาะ พอผมเลือก F แคบๆหน่อย speed มันจะช้าลง เนี่ยแหละครับหลักการของ aperture priority หลักการนี้นะครับ การที่เราเป็นคนคุมค่ารับแสงเอง เท่ากับว่าเราเป็นคนดีไซน์ลักษณะของภาพที่จะเกิดขึ้นนะฮะ ในเรื่องของระยะความชัด ที่ F กว้างเนี่ยเราจะไว้ถ่ายที่ให้ความชัดบางๆนะครับ เราจะเน้นโฟกัสเฉพาะจุดที่เราสนใจจริงๆ อย่างเช่นเหมาะกับการถ่าย portrait หน้าชัดหลังเบลอนะครับละลายหลังเยอะๆ ถ้าเราต้องการถ่าย group shot เราถ่ายกลุ่มคนนะ มีคนยืนซ้อนกันหลายชั้น เราก็ต้องใช้ F แคบหน่อยเพื่อให้ความชัดมันหนาครอบคลุมไปด้านหลัง ซึ่งตัวเลนส์ของ โอ เอ็ม เนี่ยนะครับเขาจะมีปุ่มตัวนี้นะฮะ เป็นปุ่มที่เอาไว้หรี่ เขาเรียกว่าปุ่ม check D O F ปุ่ม check depth of field นะฮะ เพราะว่าเวลาเราโฟกัสกล้องเนี่ย ไม่ว่าเราจะบิดไป F เท่าไหร่ก็ตามเนี่ย กล้องเขาจะเปิดรูรับแสงกว้างสุดเพื่อให้ช่องมองมันสว่างที่สุดนะครับ เราจะได้โฟกัสแล้วก็ compose ได้สบายตาหน่อย เราอยากจะเช็คว่าตอนนี้รูรับแสงที่เราเลือกเนี่ยมันระยะชัดมันครอบคลุมหรือยัง เราก็จะโฟกัสกับ subject ที่อยู่ใกล้เราที่สุดก่อนนะครับ เราหรี่ F ปุ๊บแล้วเราก็กดปุ่มนี้นะ เราจะถือกล้องลักษณะนี้นะกดเพื่อหรี่เบรดปุ๊บ พอหรี่เนี่ยภาพในช่องมันจะมืดลงตามการหรี่นะ รวมถึงช่วงความชัดเราจะเห็นด้วยว่าความชัดเนี่ยมันครอบคลุมไปด้านหลังถึงระยะที่เราพอใจหรือยังนะส่วนการปลดเลนส์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ เราใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้ แล้วก็บิดออกเนาะตัวนี้ก็จะเป็น exposure counter นะครับ มันจะบอกจำนวนภาพที่เราถ่ายไปแล้วนะฮะ ซึ่งตัวเลขเนี้ยมันจะมีการรีเซ็ตตัวเองเมื่อเราทำการเปิดฝาหลังนะ ปึ๊บ เปิดฝาหลังด้วยการดึง knob ตัวนี้ขึ้นนะ มันก็จะรีเซ็ตกลับมาที่ตัว S ก็คือ start นะครับ ด้านขวาของกล้องมันจะมีตัวนี้เป็นแกนดึงฟิล์มนะครับ พร้อมกับเป็นหนามเล็กๆตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นหนามเตยขับตัวฟิล์มนะครับ โดยผมจะจิ้มให้หัวเนี่ยเข้าไปจนกระทั่งประมาณรูหนามเตยที่สามเนี่ยไปเจอกับหนามตัวนี้นะครับของแกนดึงฟิล์ม ประมาณนี้นะฮะ เสียบไว้แล้วก็ผมจะเอานิ้วโป้งขวาเนี่ยกดตำแหน่งนี้เอาไว้ก่อน ลากกลักฟิล์มไปทางซ้าย หยอดลงไป กดแป้นกรอฟิล์มลงมาอาจจะต้องขยับนิดนึง แล้วก็พยายามหมุนหมุนแป้นเนี้ยทวนเข็มนาฬิกาโดยที่นิ้วโป้งซ้ายเรากดกลักฟิล์มให้มันแนบกับห้องฟิล์มเลยนะครับ อาจจะกางตัวนี้ช่วยนิดนึงอ่า เมื่อผมกรอไปได้สักนิดนึงเนี่ยเนี่ย ฟิล์มมันจะตึงนะครับคือผมจะจำกัดความหย่อนที่มีอยู่ในกลักฟิล์มรวมถึงตรงนี้ พอมันตึงประมาณนึงแล้วเนี่ยเราก็จะมาจัด ตรงนี้นะฮะ จัดให้ไอ้หนามบนล่างเนี่ยมันเกาะกับ รูหนามเตยของฟิล์มนะฮะ นี่ แล้วผมจะค่อยๆลองปล่อยมือดูนะ ครับค่อยๆปิดฝานะครับ และเมื่อผมโยกก้านขึ้นฟิล์มสังเกตแป้นกรอฟิล์มตัวนี้ดีๆนะครับ นี่ครับทุกครั้งที่เราโยกขึ้นฟิล์มไอ้แป้นกรอฟิล์มจะต้องหมุนตามทุกครั้งนะครับเป็นการ confirm ว่าเนื้อฟิล์มถูกดึงจากกลักฟิล์มมาสู่ฝั่งแกนดึงฟิล์มแล้ว นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้จนหมดม้วนเลยนะ ทุกคนก็ใส่ใจด้วยเวลาเราถ่ายถ่ายไปเราคอยมองด้วยว่าตอนเราขึ้นฟิล์มเนี่ยไอ้นี่หมุนตามไหม เมื่อเราถ่ายไปเรื่อยๆแล้วพอเราง้างขึ้นฟิล์มแล้วรู้สึกว่ามันแข็งหนืดมือผิดปกติอย่างเงี้ยแปลว่าฟิล์มมันหมดนะครับเราก็ต้องทำการกรอฟิล์มโดยที่ตัวนี้นะ ตุ่มกรอฟิล์มเขาไม่ได้อยู่ข้างล่างนะครับที่ฐานเนี่ยมันมีแค่เรื่องของฝาใส่ฐานนะอันนี้จะเป็น contact ของ motor drive และอันนี้เป็น tripod mount การที่เราจะปลดปุ่มกรอฟิล์มเนี่ยมันจะมาอยู่เป็นลูกบิดตัวนี้นะครับ มีตัว R เราจะต้องบิดลูกบิดนี้ให้มาอยู่แนวนอนนะบิดตามทิศทางลูกศร เราถึงทำการกรอฟิล์มได้นะมันจะไม่เหมือนคนอื่นเขา แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ จนกระทั่งฟิล์มมันหลุดจากแกนดึงฟิล์มเข้าไปในกลักฟิล์มจนหมดเลย เนี่ยจากหนืดๆจะกลายเป็นเบาหวือเลยเราหมุนอีกนิดนึงนะ พอมั่นใจแล้วว่าเนื้อฟิล์มเข้าไปหมดแล้วแล้วเราค่อยเปิดฝานะครับ นี่เนื้อฟิล์มถูกกรอเข้าไปหมดแล้ว เราก็ฟิล์มไปล้างได้แล้ว ใส่ฟิล์มอะไรไป ไอ เอส โอ ฟิล์มเท่าไหร่เราต้องมาตั้งลูกบิดตัวนี้ให้ตรงกับ ไอ เอส โอ ฟิล์มที่เราใช้นะครับเพื่อให้วัดแสงเขาทำงานได้ถูกต้องนะเขียนว่า เอ เอส เอ แต่จริงๆมันคือ ไอ เอส โอ ครับค่าเดียวกันเลย ตัวนี้ปรับได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อย เลยจะจับลูกบิดตัวเนี้ย ดึงขึ้นมาบิดแล้วก็ไปทิ้งตัวสีขาวเนี่ยให้ไป match กับค่า ไอ เอส โอ ที่เราเป็นฟิล์มที่เราใส่ อย่างเราจะเอา สี่ร้อย ใช่ไหมแล้วก็มาหยอดตรงนี้นี่ให้ขีดขาวมาตรง สี่ร้อย เท่านั้นเองนะฮะ กล้องเขาจะวัดแสงตามความไวแสงของฟิล์มและมันจะมีเรื่องของการชดเชยแสงนะครับตัวเลขสีแดงเนี่ยจะเป็นทางบวกชดเชยหนึ่ง stop สอง stop ตัวเลขสีฟ้าจะเป็นทาง under นะครับเป็นตัวลบลบหนึ่ง stop ลบสอง stop ตัวบุคคลยืนอยู่ ข้างหลังเป็นหน้าต่างสว่างจ้าเลยตัวกล้องเนี่ยการวัดแสงเขาจะเป็นแบบว่า center weight นะครับเขาจะมองทั้งทั้งจอเลยเขาจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยมันมีความสว่างมากเขาจะสนใจแสงตัวนี้ว่าเป็นแสงหลักเขาจะพยายามปรับค่ากล้องให้เราเห็นแสงตัวนี้กำลังดีนะครับแต่ว่าหน้าคนที่อยู่ที่อยู่หน้าหน้าต่างเนี่ยมันได้แสงน้อยกว่าถ้าเราถ่ายสภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยหน้าคนอาจจะดำก็ต้องชดเชยแสงมาทาง over นะครับ โดยการสมมติเราใส่สี่ร้อยไว้ใช่ไหมเราดึง ให้ ตัวเลขสีแดงเนี่ยมาตรงกับเลขสี่ร้อย อย่างถ้าย้อนแสงไม่แรงมากแล้วก็ over สักหนึ่ง stop แต่ถ้าแสงด้านหลังมันรบกวนแรงมากแล้วก็โอ้มาสอง stop เลยก็ได้เนาะแล้วแต่สถานการณ์นะคะเนี่ยนะฮะแสงข้างหลังจะแบบขาวโพลนไม่เห็น detail แต่ว่าหน้าคนที่ได้แสงน้อยกว่าเนี่ยเขาได้แสงเพียงพอทำให้หน้าไม่ดำนะครับ แต่ถ้า subject ของเราอยู่ในที่โดนแสงจัดมากหรือว่าเราต้องการถ่ายภาพแนว silhouette เป็นเงาดำนะครับเราก็ต้องบิดให้มาทาง under นะ ปรับชดเชยไปแล้วก็อย่าลืมบิดกลับมาที่เดิมด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่อง Shutter B นะครับ Shutter B กล้องเขาจะเปิดชัตเตอร์ค้างไว้นะฮะจนกว่าเราจะปล่อยปุ่มชัตเตอร์เอาไว้ถ่ายลากไฟนะครับ ส่วนที่คำว่า manual adapter นะอ่า เมื่อกล้องไม่มีอุปกรณ์เสริมตรงนี้นะ กล้องจะใช้ speed เดียวที่หนึ่งส่วนหกสิบ วินาทีนะครับ ซึ่งแม้ไฟ แอล อี ดี ในช่องมองเนี่ยมันจะเป็นเลขอะไรก็ตามเนี่ยแต่มันก็ยังยิงที่ speed หนึ่งส่วนหกสิบ ตายตัวนะครับ เมื่อเปิดแฟลชที่มัน compatible กันนะครับ เช่นรุ่น ที ยี่สิบ หรือ ที สามสิบสอง เนี่ยแม้จะอยู่ในโหมด auto เนี่ยแต่เมื่อแฟลชมันชาร์จเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีไฟ แอล อี ดี ติดขึ้นมาที่สัญลักษณ์รูปแฟลชด้านบนนะครับ แล้ว shutter speed จะปรับเป็นหนึ่งส่วนหกสิบ อัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องสนใจตัววัดแสงที่มันวิ่งอยู่ข้างล่างครับ อีกหนึ่ง detail ก็คือว่าแม้ตัวโหมด power จะอยู่ที่ off เนี่ยแต่ถ้าเราทำการโฟกัสลั่นชัตเตอร์ตามปกติเนี่ยกล้องเขาก็ทำงานเหมือนโหมด auto เลยนะครับ คือเขาจะวัดแสงให้ภายในเสี้ยววินาทีเลย ไม่ใช่ว่าอยู่ที่ off แล้วกล้องเขาจะแบบทำอะไรไม่เป็นเลยนะ นี่เห็นไหมแสงน้อยเขาก็เปิดชัตเตอร์นาน แสงมากก็เปิดชัตเตอร์เร็ว นี่ ส่วน Self Timer นะนะเราบิดลงมาปุ๊บ กดลั่นชัตเตอร์ เขานับถอยหลังให้ประมาณ สิบ วินาทีครับ โดยจะมีไฟ แอล อี ดี กระพริบด้วยพร้อมกับเสียงปิ๊บๆต่อเนื่อง อย่างนี้ ต่อมาสมมุติเมื่อเมื่อครู่เราถ่ายแบบ self timer เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ลืมปรับออกมานะ แล้วเราก็เจออะไรที่เราอยากถ่ายขึ้นชัตเตอร์กดถ่ายอ้าวเฮ้ยลืมไปมันอยู่ self timer แล้วเราจะถ่ายภาพนี้ตอนนี้แล้วอ่ะให้เราค่อยๆบิดมาที่ off นะครับ กล้องเขาจะถ่ายให้ทันทีเลยเมื่อเขาตกมาถึง off สำหรับ om10 เนี่ยนะครับเขาจะมีระบบวัดแสงที่น่าจะตกทอดมาจาก โอ เอ็ม ทู นะครับคือเขาจะมีวัดแสง real time ด้วยหมายความว่า ถ้าเรากำลังถ่ายอยู่ในที่มืดนะสภาวะแสงน้อยๆนี่กล้องก็เปิดชัตเตอร์นานใช่ไหม แต่ถ้าระหว่างที่เราถ่ายอยู่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงของแสงแบบเฉียบพลันนะ นะ แสงเข้าหน้ากล้องทันทีเนี่ย วัดแสงอีกตัวหนึ่งเขาจะทำงานทันทีเลยเขาจะมองว่าเฮ้ยตอนนี้สภาพแสงอ่ะมันเข้ามาจนภาพมันได้แสงพอดีแล้วเขาจะตัดการทำงานชัตเตอร์ทันทีนะฮะ จากมืดๆอันนี้ก็เป็นการเช็คความสมบูรณ์ของตัววัดแสงนะครับว่าเขาจะทำงานได้เป็นปกติดีไหม ต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่ใช้สำหรับ om10 รุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับมันก็คือ Manual Adapter นะฮะซึ่งเมื่อประกอบร่างกันเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้กล้องเขาเนี่ยนอกจากเป็น Aperture Priority แล้วเนี่ยเขาจะเป็น Full Manual ได้ด้วยแต่ก็ยังต้องอาศัยถ่านในการทำงานนะอันนี้เน้นย้ำ นี่ฮะเสียบเข้าไปตรงนี้นะเขาจะมีแจ็คของเขาพอดีซึ่งผมเพิ่งได้ข้อมูลจากในเว็บพันทิปที่ผมเคยทำรีวิวไว้เนี่ยนะครับมีคนมาให้ข้อมูลว่าตัว Manual Adapter เนี่ยเมื่อก่อนเขาเป็นอุปกรณ์เสริมที่ขายแยกนะแต่มันจะมีโมเดลที่เขาผลิตส่งออกนอกนะครับเขาจะขายเป็นชุดเลยจะมีสัญลักษณ์เขียนว่า เอฟ ซี ตรงนี้นะฮะพอเราใส่ Manual Adapter แล้วนะสิ่งที่เราต้องทำเราก็คือเราจะต้องบิดโหมดการถ่ายมาที่คำว่า Manual Adapter ด้วย ตอนนี้นะฮะกล้องเขาจะใช้ Shutter Speed ตามการบิดเลือกของเราเลย ได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่ง วินาทีนะ ปึ๊บ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะฮะ แต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่า แม้เราจะตั้งชัตเตอร์ที่ต่ำใช่ไหม อ่ะเราตั้ง shutter speed ช้าๆแบบนี้แต่ในช่องมอง เม็ด แอล อี ดี วัดแสงเนี่ยเขาทำงานตลอดเวลาโดยที่เขาไม่รับรู้การตั้ง manual adapter ของเรานะเขาก็จะมองแค่ว่า ไอ เอส โอ ของฟิล์มที่ใช้ สภาพแสงณตอนนี้กับรูรับแสงที่เราใช้กล้องเขามองแล้วเขาอยากเลือก shutter speed อะไรให้แต่เวลาลั่นชัตเตอร์เมื่อโหมดการถ่ายอยู่ manual adapter แล้วเราใส่ manual adapter ด้วย ค่าความเร็วชัตเตอร์จะอยู่กับการปรับตัว manual adapter ของเรานะครับใครที่ใช้ manual adapter อยู่นะครับก็อย่าลืมว่าเม็ดไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เป็นแค่วัดแสงของกล้องนะไม่ใช่ชัตเตอร์จริงที่จะใช้ตอนนี้นะฮะความคิดเห็นสำหรับ om-10 นะครับใครที่ชอบแนวภาพของเลนส์ โอ เอ็ม อยู่แล้วเนี่ยก็คือมันจะค่อนข้างมีสีสดใสโทนภาพหวานๆหน่อยนะครับก็แนะนำเลยมันจะได้ประโยชน์เรื่องของความ ความ compact นะครับเพราะว่าระบบ โอ เอ็ม เนี่ยเขาจะเน้นว่าตัวเลนส์มันจะค่อนข้างเล็กเบานะฮะ ยิ่งตัวกล้องเนี่ยโอเควัสดุเขาอะหลายๆส่วนจะเป็นพลาสติกนะมันก็ทำให้มันมีความเบามากขึ้นพกพาสะดวกนะครับ ซึ่งหน้าตามันก็หล่อใช้เล่นนะรุ่นนี้ถือมาก็ดูดีเลยล่ะดูไม่ล้าสมัยเลยซึ่งการใช้งานในโหมด Aperture Priority ได้เนี่ยก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับเพราะว่าเราเป็นคนดีไซน์ตัวรูปแบบของภาพด้วยการปรับ Aperture แล้วกล้องเขาเลือก Shutter Speed ให้อัตโนมัติมันก็ช่วยทำให้เราได้ภาพได้ไวแล้วก็ไม่พลาดด้วยนะครับภาพจะได้แสงพอดีตลอดเลย ส่วนใครที่ชอบ จะ control กล้องเองด้วยก็หากล้องที่มันมี Manual Adapter ติดมาด้วยก็ดีกว่านะครับราคามันจะง่ายกว่าว่าเราไปซื้อกล้องซื้อเลนส์แล้วก็สุดท้ายมาหา Manual Adapter ซื้อแยกเนี่ยซึ่งนานๆจะมีคนแกะมาขายสักทีแล้วก็ราคาค่าตัวมันค่อนข้างจะสูงด้วยนะครับซื้อแยกก็ไม่คุ้มเนาะหาที่มันครบเซตไปเลยดีกว่า แล้วเมื่อเอาไปใช้งานก็อย่าลืมด้วยนะครับว่าเขาเป็นกล้องระบบไฟฟ้านะเขาจำเป็นจะต้องมีถ่านด้วยนะวันที่จะออกไปถ่ายก็อย่าลืมบิดเช็คด้วยนะฮะว่าไฟมันพร้อมไหมแล้วก็พกถ่านสำรองไปอีกชุดหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าถ่านหมดขึ้นมากลางทางแล้วไม่มีถ่านสำรองก็จบเลยนะมันกล้องก็ถ่ายไม่ได้นะฮะทำงานอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวเราก็ไปดูภาพตัวอย่างกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวกล้องตัวนี้ผมก็จะลงขายในเพจของผมนะครับ BeLeaf Film Camera ครับขอบคุณสำหรับการติดตามชม Channel YouTube Camera Cafe ครับสวัสดีครับ